สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ รถมือสองแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ช่องส่องรถนะครับ วันนี้พามาชมกับ หนึ่งคันนะครับ ที่เป็นรถที่น่าสนใจแล้วก็อยู่ในงบประมาณที่ประหยัดนะครับ ถ้าเทียบแล้วคันนี้ก็ ราคาอาจจะสูงกว่าคันอื่นๆ โดยทั่วไปนะครับ เรามาชมกันนะครับทำไมมันถึงจะสูงกว่าคันอื่นๆนะครับ คันนี้เป็น Toyota soluna หยดน้ำปี สองพันหนึ่ง นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะฮะ เป็นสีเทานะครับ สีบอลเทานะครับ น่าจะออกบอลเงินนะครับคันนี้ ในราคาที่เขาเปิดมานะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับผมเอามาเพื่อเอาใจพี่น้องสายซิ่งนะครับ อาจจะแอบซิ่ง อาจจะแอบหล่อๆหน่อยนะครับสำหรับวัยรุ่นสร้างตัว วัยทำงานกำลัง เอ่อ สามสิบ ต้นๆนี่กำลังใช้งานได้สวยๆเลยนะครับ คันนี้แค่แต่งสวยแค่ภายนอกนะครับ กับภายในห้องโดยสารนิดหน่อย ส่วนตัวเครื่องนี่เดิมๆนะครับ มาดูภายนอกกันก่อนนะครับ เขาทำไว้ค่อนข้างจะสวยนะครับ สะอาดเรียบร้อยดูดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์ตัวนี้เย็นมาครับ เย็นมาก แล้วที่สำคัญนะครับ มันสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นแอร์ดิจิตอลได้ด้วยนะครับ อยู่ประมาณสัก สามสี่พัน บาท แอร์เย็นฉ่ำ เลยนะครับ ก็สภาพโดยรวมนะครับ มีท่อปลายท่อ น่าจะท่อแบบนี้น่าจะออกเพาะๆนะครับ ไม่แรง ก็ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามไปทดลองขับได้เลยนะครับ อยู่แถวเอกชัยบางบอนนะครับ เอกชัย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานไม่มีชนหนักนะครับ ดูแลไว้อย่างดี เอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับหล่อๆเลย รุ่นนี้อย่างที่บอกครับมันใช้งานง่าย ไม่จุกจิกนะครับ แล้วก็ประหยัดด้วย เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ สภาพอย่างนี้ ถ้าใครสนใจผมบอกเลยว่าดีกว่ารถอีโคคาร์สมัยนี้อีกครับ ทั้งประหยัดและก็หล่อๆ แล้วก็โครงสร้างโครงเหล็กอะไรก็แข็งแรงกว่ารถอีโคคาร์เยอะนะครับ แต่ถ้าใครสนใจแล้วยังไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ ผมมีรีวิวนะครับที่ท้ายคลิปสำหรับรุ่นโซลูน่าหยดน้ำนะครับ เป็นรถของน้องสาวนะครับ ผมเคยแนะนำให้เขาซื้อตอนที่เขายังเรียนจบใหม่ๆ ก็เอาไปใช้งานนั่นแหละครับ ก็ลองไปฟังรีวิวดูนะครับ ว่าเขาใช้มาหกปีจะเป็นอย่างไร หรือท่านใดที่ยังไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับ กับรถโซลูน่าหยดน้ำก็เข้าไปหาความรู้ได้เลยนะครับโซลูน่าคลับไทยแลนด์นะครับ มีทั้งข้อมูลเรื่องการตกแต่งสวยงาม การอัปเกรด แล้วที่สำคัญนะครับ อะไหล่ถูกที่ไหนมี ช่างที่ไหนเก่ง ก็ลองเข้าไปชมไปศึกษาหาความรู้ได้นะครับ เบาะหน้าเป็นเบาะแต่งนะครับ มีแผงไฟด้วยเกจวัดรอบนะครับ สภาพก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แต่ว่าถือว่าสวยงามนะครับ สมบูรณ์มากเลย สียังไม่หมองเลยนะครับ ภายใน ก็ถ้าใครชอบนะครับ แนวนี้ก็ต้องฝากไว้พิจารณานะครับ สนใจหรือเปล่าชอบหรือเปล่าลองดู ก็ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ลองหาดูนะครับ ไปทดลองขับเลย เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ เบาะหลัง แต่เบาะหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้แน่นอนแล้วก็คุ้มค่า เป็นรถคันแรกที่ผมใช้งานเลยนะครับ ตั้งแต่เรียนจบมาก็ซื้อรุ่นนี้เลยครับ ใช้งานดีมาก แต่ที่เปลี่ยนไปก็ด้วยตามภาษาวัยรุ่นตอนนั้น ถ้าตอนนี้กลับไปได้ก็ไม่เปลี่ยนรถแน่นอนครับ เอาไว้ใช้งานไม่เปลืองไม่ต้องผ่อนเลย ครับ ดูนะครับ ชอบก็ซื้อ สนใจก็ไปดูทดลองขับ ตัดสินใจได้เลย ราคา หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เอกสารเขาพร้อมโอนนะครับ ภายในสวยงาม อันนี้เอามาเพื่อเอาใจพี่น้องที่ออกแนวเรซซิ่งนะครับ แต่ว่าในสภาพที่มันเรซซิ่งหล่อๆนะครับ ไม่ได้ทำรถแรงหวือหวา มันจะเป็นอันตรายนะครับ อันนี้ขับหล่อๆ หล่อแน่นอนครับบอกเลย อีโคคาร์สมัยใหม่นี่ยังไม่แข็งแรงเท่าตัวนี้เลยครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ถ้าใครอยากจะประหยัดอีกนะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดรับรอง ขับไปทั้งประเทศสบายๆ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำมันเปลืองเลยนะครับ ดูแลง่ายจริงๆ อย่างที่บอกนะครับ นี่แหละครับ ภายรอบนอกรอบในได้ดูหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็ตัดสินใจนะครับ ผมขอทำคลิปยาวหน่อยนะครับ คลิปนี้สำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้รถที่ถูกใจนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ สำรองงบไว้ เพราะว่าได้ดูคลิปจากช่องนี้ไปเยอะแล้ว ก็พอจะคำนวณค่าใช้จ่ายต่อคันได้นะครับ ราคาที่เขาเปิดมา เราก็ต้องไปต่อรองอยู่แล้วนะครับ เขาก็เปิดมาให้ต่ออยู่แล้ว คนซื้อก็ต้องต่ออยู่แล้ว เป็นธรรมชาติของการซื้อขายนะครับ โอ้โห อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ต้องไปศึกษาเอง ถ้าใครอยากซื้อไปศึกษาได้เลย ถามเจ้าของเขานั่นแหละครับ มีไล่ฝ้าด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าทั้งคันนะครับ มี เอ บี เอส แล้วก็ Airbag นะครับ แต่ Airbag ไม่อยู่แล้ว เขาถอดพวงมาลัยเปลี่ยนไปแล้วครับ ลองเช็คดูว่าพวงมาลัยเก่าอยู่หรือเปล่า เบาะเก่าอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ลองถามถามดูเผื่อจะได้ลดราคาไปอีกนะครับ เขาจะได้เอาเบาะนี้ไปขาย เอาเบาะเก่ามาให้เรานะครับ ลองสอบถามดูได้เลย นี่นะครับ อัตโนมัติยังอยู่ปกติใช้งานได้นะครับ รถปี สองพันหนึ่ง นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ ข้างในก็งาม ข้างนอกก็หล่อ โอ้โห หายากครับ ในราคา หกหมื่นแปดพัน บาท ถ้าใครอยากรู้เทคนิคการเจรจาต่อรอง แอบมาถามผมได้นะครับ ถ้าผมบอกตอนนี้ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะว่าผมได้ โอเคนะครับ ถ้าชื่นชอบไปทดลองขับ รถแถวเอกชัยนะครับ บางบอน ผมดูแล้วผมก็นึกถึงคันแรกของผมเลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะล่อตาล่อใจจริงๆเลย จริงๆนะครับ ใครที่มีงบประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น เนี่ย สอบถามเลย ใช้ในชีวิตประจำวันได้แน่นอน ไปรับสาว ไปทำงาน ไปเที่ยว รับรองสบายครับ แต่มันเป็น MT นะครับ เป็นกับเกียร์กระปุกนะครับ ก็จะ ถ้าใครไม่ชอบก็จะ โอ้ มันดูเหนื่อยขาไปหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับ เอามาฝากจริงๆ คันนี้ต้องขออนุญาตเลยบอกว่าเอามาฝากนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมก็จะพยายามส่องหารถที่สวยๆมาให้อีกนะครับ คันนี้ก็อยู่ในราคา หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถ้าใครชอบก็ต้องไปดูรถทดลองขับ แล้วก็จบกันได้เลยนะครับ ที่หน้ารถนั่นแหละ บอกว่าซื้อแล้วโอนลอยมาเลย มาดูห้องเครื่องนะครับ ที่ผมบอกทำไมถึงผมถึงกล้ายุเอาคันนี้มาให้พี่น้องชมนะครับ ก็เพราะว่า ห้องเครื่องก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ เรียบร้อย เขาไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ เขาแต่งแค่ความหล่ออย่างเดียว บาเบลโรงงาน ซ้ายขวามุมซ้ายขวาเดิม โอ้ สวยงามนะครับ เจ้าของก็รักรถน่าดูเลย เป็นหัวฉีดนะครับ พี่น้องสนใจโทรเลย ขอบคุณครับ